สวัสดีครับช่างเบิร์ดศูนย์ห้าครับสำหรับวันนี้ครับจะมาครับทำการแก้ไขครับเครื่อง สองจังหวะครับ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ลักษณะคือ ดึงสตาร์ทแล้วใบมีดหมุนนะครับอาการนี้จะเกิดจากอะไรครับ มารับชมกันได้เลยครับ เนี่ยครับคือรุ่นนี้นะครับ อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ครับเวลาเรา เราดึง ตัวนี้ดึงไม่ได้หรอกครับรู้สึกว่า จะขัดติดขัดนะครับ อาการแบบนี้นะครับ ก็มีอยู่ครับประมาณสอง สอง สองอาการนะครับอาการแรกก็คือ สปริงคลัตช์ครับรุ่นนี้จะใช้คลัตช์ คลัตช์สองมีอยู่สองแบบครับแบบคลัตช์แบบสามก้อนกับสองก้อนนะครับ ส่วนมาก ลักษณะนี้ครับจะเป็นคลัตช์สามก้อนครับ จะมีสปริงลักษณะอย่างนี้นะครับตัวเล็กๆนี้สามตัวครับเกี่ยวอยู่ที่ฝักคลัตช์นะครับ ถ้าตัวนี้หักครับมันก็จะไปขัด ขัดผ้าคลัตช์ครับระหว่างผ้าคลัตช์กับจานคลัตช์ครับ ทำให้ เราไม่สามารถจะดึงสตาร์ทได้ครับตอนแรกๆอาจจะดึงสตาร์ทได้อยู่ครับพอดึง ดึงได้แต่ว่า ตัวใบมีดนะครับใบมีดมันก็จะหมุนตามครับลักษณะว่า สปริงหักแต่ไม่ไม่ได้ไปขัดกับจานคลัตช์ครับ ไอ้ก้อนคลัตช์ที่มันหักที่สปริงหักมันก็จะกางตัวครับไปอัดกับจานคลัตช์นะครับทำให้ จานคลัตช์มันหมุนตามนะครับ ครับเราก็จะมาดูนะครับจะมาถอดดูเลยครับว่า มันหักครับมันหัก จริงครับเหมือนที่ผมบอกนะครับครับมาดูเลยครับ ครับเราจะมาถอดน็อตครับ น็อตยึดกกคลัตช์นะครับกกคลัตช์สี่ตัวนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับน็อตหกเหลี่ยมเบอร์ห้าครับใช้ประแจ L ครับ อ่าโอเคครับออกมาแล้วครับดูการเป็นไงครับ โอเคครับตามที่ผมบอกนะครับ สปริงคลัตช์หักครับครับ อ่าเจ้าของเครื่องเข้ามาดูก็ได้นะครับดู เจ้าของเครื่อง ครับเดี๋ยวจะมาทำการใส่สปริงใหม่นะครับ ดูผ้าคลัตช์ก่อนนะครับว่าเหลือเยอะไหมครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสักสองครับสองมิลกว่านะครับโอเคครับยัง ใช้ได้อยู่นะครับ ครับเห็นไหมครับสปริงครับสปริงครับ หักครับจะมาอยู่ด้านบนนี่ครับ ที่เราดึง ดึงเครื่องไม่ได้นะครับดึงดึงไอ้ สตาร์ทไม่ได้ครับ ก็เพราะว่าสปริงครับ สปริงมันจะ มาขัดครับขัดระหว่างผ้าคลัตช์ตัวนี้กับเสื้อครับ กับเสื้อของตัวเครื่องนะครับ ตกมาแล้วอยู่ด้านล่างครับยังไม่ออกนะครับต้องเอา สปริงออกนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนสปริงใหม่ครับ เพราะถ้าไม่เอาออกลืมเอาออกมันก็จะไปขัดอีกนะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับสปริงครับ อันนี้จะฝืดสักหน่อยนะครับ ปกติครับผ้าคลัทมันต้อง มันต้องเอ่อเคลื่อนตัวได้นะครับหมายความว่า มันต้องกางออกขบเข้าได้สะดวกนะครับ ตัวนี้จะสึกว่าจะฝืดๆสักหน่อยนะครับ ตัว บางครั้งมันก็ฝืดเนื่องจากสนิมนะครับ น็อตนี่เขาจะขัน ขันมาตึงแล้วนะครับ ต้องมันก็ต้องให้ตึงนะครับ ขันหลวมไม่ได้ครับ หลวมก็โอกาสน็อตหลุดได้ ดูมันให้ตัวอ่างนี้ก็โอเคครับได้อยู่ครับ ไม่ไม่ถือว่าฝืดครับ ครับต่อไปก็ จะเปลี่ยนสปริงใหม่หมดนะครับ ลูกค้าว่า เปลี่ยนตัวใหม่หมดเลยครับ ตัวเก่ามัน ตัวเก่ามันยืดแล้วนะครับ ครับนี่ตัวเก่าครับ ล้าหรือยืดนะครับบางทีก็ทำให้ สปริงมันล้าแล้วก็ให้หลุดมันหลุดง่ายนะครับ ถ้าล้าแล้วครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งสามตัวครับ เปลี่ยนก็ดูนะครับ สปริงมันจะมีสองด้านครับ สั้นกับยาวนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้สั้นด้านนี้ยาวนะครับ เราจะเอาด้านสั้นเกี่ยวนะครับ เกี่ยวที่หูหูผ้าคลัทนะครับ ครับวิธีใส่สปริงครับ ก็หมุนหมุนผ้าคลัทครับ มาหาตำแหน่งที่มันมี มีรอยเว้าครับ ตัวเสื้อ ครับ เราจะได้เอาหางสปริงครับด้านยาวครับ เข้าใน เข้าในรอยเว้านะครับ แล้วก็เราจะได้คล้องสปริงง่ายๆนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อย่าให้ปลายมันเข้าไปข้างในมาก ครับเราใส่สปริงครบทุกตัวแล้วก็ ดึงมาล็อกกับ กับด้าน ด้านตรงข้ามกันนะครับ การดึงมาล็อกเราก็ใช้ครับใช้ควงครับ ควงปากแบนเล็กๆครับให้มัน ให้มันเล็กกว่า ความโค้งของสปริงนะครับ แล้วก็มาเกี่ยวที่หัว หัวน็อต ที่เป็น บ่าที่ล็อกสปริงนะครับ ครับโอ้ไฟแลบเลยครับ ลักษณะนี้นะครับการใส่ แลบเลย ครับใส่ครบทุกตัวก็ ครับเอาครีมปากแหลมนะครับบีบปลายสปริงหน่อยนะครับ กันหลุดนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะโผล่ออกจากบาร์ สักหน่อยครับตอก ใช้ควง ตอกเข้าไปสักหน่อยครับ บาร์มันอาจจะ สึก ครับโอเคครับ ประกอบคืนนะครับผม ครับโอเคแล้วครับประกอบเรียบร้อยครับแล้วเราก็ลองสตาร์ทดูนะครับว่า ติดขัดอะไรไหมครับ โอ้โอเค ครับ ครับโอเคครับเรียบร้อยครับ เครื่องนี้ลูกค้าก็ซื้อมาจากผมนะครับมือสองครับผม ได้ทำการ ซ่อม ปรับปรุงครับเปลี่ยน เปลี่ยนแหวนใหม่นะครับก็เครื่องติดง่ายแรงยังดีอยู่นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ